หาที่นั่งที่สบาย จะนั่ง หรือนอนระหว่างทำสมาธิก็ได้ค่ะ เริ่มต้น ด้วยการหายใจเข้าลึกๆ เมื่อคุณหายใจออก จินตนาการเลขสาม สามครั้ง หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออก จินตนาการเลขสอง สามครั้ง และครั้งสุดท้าย หายใจเข้าไปที่ท้อง หายใจออกนึกภาพหมายเลขหนึ่ง สามครั้ง เพื่อนำคุณเข้าสู่สภาวะที่ผ่อนคลายมากขึ้น หลังจากนี้จะเป็นการนับเลขสิบถึงหนึ่ง สิบ เก้า รับรู้ว่าตัวคุณกำลังผ่อนคลาย แปด เจ็ด หก ห้า ลึกขึ้น สี่ สาม ลึกขึ้น สอง และหนึ่ง ในขณะนี้ คุณอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายอย่างเต็มที่ ทุกครั้งที่คุณเข้าสู่สภาวะนี้ อยากให้คุณพูดกับตัวเองในใจ ว่าชีวิตของฉันกำลังดีขึ้นในทุกๆวัน อยากให้คุณรู้ว่า ทุกครั้งที่คุณอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายเช่นนี้ คุณก็กำลังพัฒนาทุกด้านในชีวิตให้ดีขึ้นเช่นกัน ผ่อนคลายริมฝีปาก คอ ไหล่ ลำตัว แขนทั้งสองข้าง หลัง ขา กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าทั้งหมด มือของคุณ ผ่อนคลาย เท้าทั้งสองข้างของคุณ ตอนนี้ ร่างกายของคุณ อยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์แล้ว รู้สึกถึงความสบาย และผ่อนคลาย ในสภาวะนี้มากขึ้น หลังจากนี้ จะเป็นการจินตนาการถึงตัวคุณ ตัวคุณคนใหม่ ที่มีแต่ทัศนคติเชิงบวก ที่ได้ใช้ชีวิต ในแบบที่คุณต้องการ หลังจากนี้ จะเป็นการนับสาม สอง และหนึ่ง เพื่อให้คุณ เข้าสู่สภาวะที่ผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้ คุณได้เห็นทุกสิ่ง ที่ตัวตนใหม่ของคุณนั้นทำ ตัวตนใหม่ ที่มีความคิด บุคลิกภาพ รูปร่าง และความรู้สึก ในแบบที่คุณปรารถนา คุณมองเห็นเขาใช้ชีวิต คุณมองเห็น ทุกเหตุการณ์ในชีวิต วิธีจัดการชีวิต การแก้ปัญหา กิจวัตรประจำวัน คุณสัมผัสได้ ถึงตัวตนใหม่นี้ของคุณ และคุณ รู้สึกถึงการเป็นเขาในตอนนี้ คุณเห็นชีวิตของคุณเปลี่ยนไปอย่างมาก คุณเต็มไปด้วยความมั่นใจ และความอุดมสมบูรณ์ ตัวตนใหม่ เต็มไปด้วยความรักที่ไร้เงื่อนไข ความมั่งคั่ง และความสุข ตัวตนใหม่นี้ของคุณ ตอบสนองต่อเหตุการณ์ในปัจจุบัน ในแบบที่ดีที่สุด รู้สึก ราวกับว่าคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว คุณ คือตัวตนใหม่นี้แล้ว คุณ เปลี่ยนปฏิกิริยา ต่อสถานการณ์ต่างๆไปแล้ว หลังจากนี้ จะเป็นการนับสาม สอง และหนึ่งอีกครั้ง และให้คุณกลับมา รับรู้ถึงร่างกาย พร้อมกับความรู้สึก ที่สดชื่นยิ่งกว่าเดิม สาม สอง หนึ่ง ลืมตาขึ้น ลืมตา พร้อมกับความรู้สึกผ่อนคลาย ราวกับคุณเป็นคนใหม่แล้วค่ะ